สวัสดีค่ะ BAN ไม่กี่บาทพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี เราจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระทำบุญที่วัดเขาตะเครานะคะ วัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยงามในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปชมความงามไปด้วยกันเลยค่ะ วัดนี้ก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็นคลองนะคะเป็นคลองบางคก นะคะ ตอนนี้น่าจะน้ำลงนะคะวันนี้ ก็ สงบเงียบสวยงามค่ะตรงด้านหน้านี้ก็จะเป็นศาลาท่าน้ำนะคะศาลาท่าน้ำนี้เขาจะ นิมนต์พระมาตอนที่ว่าเขาจัดงานประจำปีนะคะเอามาพระมาอยู่ตรงจุดนี้ให้ผู้คนมาให้พระนำมาอยู่ใกล้ๆน้ำนะคะแล้วก็ ผู้คนก็สามารถมาทำบุญกันได้นะคะตรงจุดนี้นะคะ สังเกตว่าศาลาสวยงดงามมากๆเลยนะคะ
ตรงหน้าผมนี่ก็คือโอ่ง
โอ่งค่ะโอ่ง
<laughs> เป็นโอ่งใส่น้ำของ คนสมัยก่อนนะครับ
ค่ะเขาจะมีแบบวาดภาพลวดลายนะคะ
ปัจจุบันไม่ได้ใช้กันแล้วก็ ช่างวาดก็เอา
ตั้งโชว์ไว้สวยงาม นะคะ
ภาพเนาะภาพ
ภาพจำลองของวัดหรือปะ
น้ำ ครับมาจำลองเป็นภาพ สวยงามนะว่าโอ่งตรงนี้นะครับเราจะพาเพื่อนพี่น้องเข้าไปชมบริเวณรอบวัด แห่งนี้กัน
เขาตะเครานะคะ
ครับไปเลยครับเพื่อนพี่น้องครับ
ค่ะค่ะตรงด้านหน้าบริเวณลานกว้างๆนี้ก็เป็นที่จอดรถนะคะจอดรถสำหรับผู้มาทำบุญ <laughs> มาเที่ยวมาเยี่ยมชมนะคะ
มาเที่ยวทำบุญก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องที่จอดรถจอดรานะครับโอ้โหดู
กว้างขวางมากนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะของพี่น้องใครๆหลายท่านหลายคนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนพี่น้องขึ้นไปชมความงดงาม วัดกันไปเลยครับเพื่อนพี่น้องครับ
ของไปแวะไหว้พระวิหารข้างบน
ครับ ด้านหน้าเราเนี่ยจะเป็น พระวิหารหลวงพ่อ
หลวงพ่อทอง
ครับจำลองนะครับเป็น พระวิหารกับ
หลังเก่า
หลังเก่านะครับเดี๋ยวเราพวกเราจะพาเพื่อนพี่น้องเข้าไปทำบุญข้างในกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่อกันนะฮะเดี๋ยวเราจุดธูปเทียนก่อนครับเพื่อนพี่น้องครับ นี่เป็นพระพุทธรูปจำลองเนาะ
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อทองครับ สาธุครับสาธุ
นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ100 ไร่คุณปทัตตานะครับส่งพินิจและครอบครัวนะครับเพื่อที่ครอบครัวที่ถวายวัดน้ำมงคลชมเจริญครับ
ค่ะหลังจากที่เรา นมัสการหลวงพ่อทองแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าโบสถ์นะคะเราจะขึ้นไปกราบพระที่โบสถ์กันนะคะ ก็สังเกตได้ว่า ทางวัดเขาก็จะทำการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาหน้าโบสถ์ ตรงข้างหน้าก็จะมี พญานาคนะคะสวยงามงดงามนะคะ งดงามมากๆเลย ขึ้นตามมา หนทางขึ้นนะต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระข้างในพระอุโบสถก่อน
ใช่ค่ะ <laughs> เขาขู่
ธูปเทียนข้างหน้าก่อนจ้ะแล้วค่อยเอาทองเข้าโบสถ์
ค่ะขอบคุณค่ะยายชี หลวงปู่ทวด ใช่ไหมคะ นี่ไงหลวงปู่ทวด
ด้านหน้าเรานี้ก็จะเป็นรูป
รูปปั้นรูปหล่อ สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ ไปไหว้พระในโบสถ์กัน
เข้าไปในวัดเราไหว้พระในโบสถ์กันก่อน
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ
นี่ก็จะเป็นรถสองแถวนะครับที่มาจากเพชรบุรี
เพชรบุรีเขาตะเครา
พอนะฮะ
ต้นไม้ใหญ่ ใหญ่สูงเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปรถรางไฟฟ้านะฮะแล้วก็ วัด <laughs> มีความอุดมสมบูรณ์นะฮะบรรดาที่จอ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ทั้งหลายนะครับก็มาคอยอำนวยความสะดวกมาต้อนรับพวกเรา ที่มาทำบุญครั้งนี้นะครับ <laughs> นี่เราจะได้เห็นนะฮะนี่ฮะ <laughs> นี่คือ จ๋อ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันนะครับเพื่อนพี่น้องครับ
ค่ะ
เราขึ้นไปชมวิวข้างบนเนาะไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ ทางขึ้นก็มั่นคงนะครับแข็งแรง <laughs> ปลอดภัยนะฮะแต่ที่ไม่ปลอดภัยก็
เจ้าจ๋อ
อาหารการกินที่เราจะหิ้วติดไม้ติดมือมาด้วยนี่แหละครับ
<laughs> ใช่
พี่น้องครับเพราะว่าเป็นอาหารเนี่ยพวกลิงน้องลิงทั้งหลายเนี่ยก็เห็นเขาไม่ได้นะเขาจะวิ่งลงมาเป็นฝูงเลยนะครับแนะนำให้เพื่อนพี่น้องที่นำสิ่งของขึ้นมาไม่ให้เอามาติดไม้ติดมือมานะครับเราจะเดินขึ้นไปกันเลย
ไม่มี <laughs> เดี๋ยวเขากระชากเอาไง
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนพี่น้องครับ ครับเพื่อนพี่น้องครับหลังจากที่เราเดินขึ้นมาจากตีนเขานะครับตอนนี้พอเข้ามาด้านในพระวิหารหลังนี้แล้ว เพื่อนพี่น้องจะสังเกตเห็นทั่วๆไปนะครับจะมี รั้ว
กรงเหล็ก
กรงเหล็กรั้วตาข่ายนะ
ตาข่ายใช่
ครับ รอบบริเวณทั้งหมดเลยนะครับการเข้าออกก็เดี๋ยวมีคุณ
ยายชี
แม่ชียายชีท่านก็จะอำนวยความสะดวกให้เราเนาะ
ใช่ค่ะพ่อ
สาเหตุที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าที่นี่
ลิงเยอะ
ครับเต็มไปด้วยฝูงลิงนะฮะเยอะมากลิงก็ซุกซนอยู่แล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาไม่อยากให้เข้ามาในบริเวณนี้
เข้ามาทำลาย
นะคะทำลายข้าวของในบริเวณ
เข้าของภายในนี้นะฮะ ก็มีความจำเป็นต้องทำนะทำรั้ว
วิหาร ค่ะ
ตะข่ายนะครับ
ใช่ค่ะ
ให้รอบๆนะฮะส่วนด้านหน้านี้ก็เป็น
ตรงนี้ก็จะเป็น
รอยพระบาท
รอยพระพุทธบาทจำลองค่ะ
นะครับนี่
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ
ค่ะ
ข้างใน
ค่ะ หลวงปู่อะไรนะคะยายชีหลวงปู่สุข
หมอจ้ะ
อ๋อหลวงปู่หมอ
เราเรียกพ่อปูหมอองค์ใหญ่
พ่อปู่หมอเดี๋ยวหนูขอทำบุญธูปเทียนก่อนค่ะยายชี
ได้ หมอนิพพาน
ก็ที่นี่ก็จะมี ยามที่เรามาแก้บนก็จะมีการจุดประทัดเนาะ
จ้ะจุดประทัดถวาย
ถวาย ครับ
บางคนแล้วแต่เขาจะมาถวายดอกไม้พวงมาลัยไข่
จุดประทัดแล้วก็มีนางรำมีไหมคะ
นางรำไม่มีนางรำนั่นเขาต้องแก้บนข้างล่าง
อ๋อต้องแก้บนข้างล่าง
ด้านบนนี้มีการจุดประทัดนะฮะถ้าจะมาทำบุญกันนะครับเดี๋ยวเราทำบุญก่อนสาธุครับสาธุครับสาธุครับ
อ๋อ ค่ะ หลวงปู่หมอ
แม่อยู่นี่แม่ก็ขอพรท่านให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อข้างในกันนะครับ ไป จุดธูปเทียนกันนะครับ
ไฟดับใช่ไหม
ไม่ดับค่ะยายชี
เดี๋ยวเราจุดธูปเทียนก่อนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น พระประจำวันนะครับ
พระประจำวันเกิดทั้ง7วันนะคะ
ไม่ได้ประจำวัน <laughs> เป็นวันจันทร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะมีทุกวันนะครับด้านนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ
วันทำบุญนะคะ ค่ะ ปิดทอง หลวงปู่หมอนะคะ
ที่เห็นด้านหน้าพวกเรานี่นะครับเพื่อนพี่น้องครับจะเป็นโอ้โหวิว360 องศาเลยนะฮะ รอบบริเวณเขาลูกนี้นะครับเพื่อนพี่น้องครับ โอ้ สุดสายตาไปเลยนะ ด้านล่างเราก็จะเห็น รถลา ขวักไขว่ไปหมดเลยเพื่อนพี่น้องครับ เป็นวิวที่สวยงามนะฮะ ข้างบนนี้ก็ร่มเย็นดีฮะต้นไม้ต้นหญ้า ออกกันเขียวไปหมดเลยเพื่อนพี่น้องครับ โอ้เราขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุก่อนนะครับ ขึ้นข้างบนเลยครับ ไปดู
ที่บรรจุ พระมหาเจดีย์เขาตะเครา
สาธุครับสาธุสาธุครับ
เขา ค่ะด้านล่างเขาก็จะมีประวัติบอกไว้นะคะ
หลังจากที่ขาขึ้นเราขึ้นมาอีกด้านหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
คือวันนี้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ลิฟต์ประจำลิฟต์ไม่อยู่
ตั้งใจครั้งแรกบอกว่าเราจะขึ้นรถรางนะคะขาขึ้นเราจะขึ้นรถรางไฟฟ้าขึ้นมาเที่ยวละ10 บาทแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ <laughs> แล้วก็ต้องขึ้นบันไดมานะคะขึ้นฝั่งขวาตอนนี้เราจะมาลงขาลงเราก็จะลงฝั่งซ้ายอีกด้านหนึ่งของ
ครับก็เลย
พระวิหารใช่ไหมคะ
ครับของพระวิหารบนยอดเขาแห่งนี้
ค่ะ
นะเราจะพา
ขาขึ้นขวาขาลงซ้ายของพระวิหารนะคะ
เพื่อนๆชมบรรยากาศอีกด้านหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ที่ไม่ได้ด้านที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่ครับ
ยายชีท่านบอกว่าจะเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆของเมืองเพชรบุรีเห็นถึงเขาวังเลยนะคะแต่ยังมองไม่เห็นเพราะว่าตอนนี้ต้นไม้บังอยู่ นะคะ ขาลงมันจะไวหน่อยมันไม่เหมือนตอนขาขึ้นเราก็จะลากขึ้น <laughs> ลากขาขึ้น
ก็ทางก็ดีนะขาลงเขาก็ทางให้
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นขาลงทางบันไดขึ้นครั้งแรกอะใช่ไหมคะ อันนั้นยังใหม่อยู่เลย แต่ก็แข็งแรงเหมือนเดิมเหมือนกัน
มั่นคงแข็งแรงนะ
นะคะ ค่ะสามารถขึ้นได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวา และก็ คนที่แบบว่าไม่ไหวก็ขึ้นรถรางได้นะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่สำคัญคือกินน้ำให้พร้อม แล้วก็อย่าหิ้วของอย่าหิ้วอาหารการกินขึ้นมาเป็นอันขาดเพราะว่าน้องเจาะเยอะมากแต่ขาลงยังไม่เห็นเลยนะคะขาลงนี่ยังไม่เห็น
น้องจ๋อ
ใช่ค่ะขาลงยังไม่เจอแต่ขาขึ้นนะเป็นฝูงเลย
หิ้วของกินแล้วมาแล้วไม่ได้
ไม่ได้มากันเป็นฝูงเลยเหมือนชวนกันมาเลย
นี่ฮะ
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ หรือว่าเจ้าจ๋อไปนอนแล้ว
ถ้าอยากจะเห็นเจ้าจ๋อนะครับดูวิธีครับหิ้วของกินขึ้นมา
<laughs> ค่ะ หลังจากที่พาเพื่อนๆชมความงดงามและไหว้พระทำบุญที่วัดเขาตะเครานะคะ ก็งดงามมากๆนะคะเพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็ มาไหว้พระทำบุญที่นี่กันได้นะคะสำหรับวันนี้บานไม่กี่บาทเก็บเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย